สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกท่าน และสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน สำหรับวิชานี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูผู้สอนครูจูนครูพิมพ์ชนกวิชัยดิษฐ์ค่ะ วันนี้เรียนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถหาเศษส่วนอย่างต่ำได้ นักเรียนลองบอกเศษส่วนที่เท่ากับเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ เช่น หากเรานำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ยี่สิบสี่ หารสอง เท่ากับสิบสอง สามสิบ หารสอง เท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ ก็จะเท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบห้า ค่ะ แต่เมื่อนักเรียนนำเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ มาหารด้วยสามทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษแปดส่วนสิบค่ะ และหากนักเรียนนะคะนำเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ มาหารด้วยหกทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าค่ะ ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับสี่ สามสิบ หารด้วยหก เท่ากับห้า นั่นคือเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าค่ะ ดังนั้นเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบ เท่ากับเศษสิบสองส่วนห้า เท่ากับเศษแปดส่วนสิบ และเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าค่ะ มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หารเศษสี่ส่วนห้าได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้ว่าเศษสี่ส่วนห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของยี่สิบสี่ส่วนสามสิบค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูให้นักเรียนดูเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสิบห้าส่วนสี่สิบห้าคือจำนวนใด หากนักเรียนนำห้ามาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เศษสิบห้าส่วนสี่สิบห้าก็จะเท่ากับเศษสามส่วนเก้า สิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสาม สี่สิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับเก้า ต่อมาหากนักเรียนนำเศษสามส่วนเก้ามาหารด้วยสามทั้งเศษและส่วนแล้ว ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ สามหารสามเท่ากับหนึ่ง เก้าหารสามเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นเศษสามส่วนเก้าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หารเศษหนึ่งส่วนสามได้ลงตัว ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสิบห้าส่วนสี่สิบห้าค่ะ สรุปบทเรียน เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เช่น เศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่สามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวค่ะ
ต่อมานะคะ คุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มสอง เล่มสีม่วงค่ะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบเก้า เศษส่วนอย่างต่ำ คุณครูให้นักเรียนดูกิจกรรมนะคะ เศษส่วนที่กำหนดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อหนึ่ง เศษหกส่วนยี่สิบสี่ ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เพราะเมื่อนำหกมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เศษเก้าส่วนสิบห้าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะ เมื่อนำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ เศษสามส่วนห้าค่ะ ต่อมามาดูข้อที่สามนะคะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ ตอบ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะ เมื่อนำเจ็ดมาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เศษสามส่วนสองค่ะ เศษสี่ส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะ มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หารเศษสี่ส่วนเก้าได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ต่อมาให้นักเรียนมาดูกิจกรรมหน้าที่ สามสิบ นะคะ เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อที่หนึ่ง เศษสิบห้าส่วนเก้าทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ได้อย่างไรคะ คุณครูนำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ค่ะ ก็จะเท่ากับเศษห้าส่วนสาม สิบห้าหารสามเท่ากับห้า เก้าหารสามเท่ากับสาม เพราะฉะนั้น เศษสิบห้าส่วนเก้าเท่ากับเศษห้าส่วนสาม เศษห้าส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสิบห้าส่วนเก้าค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง เศษยี่สิบแปดส่วนสามสิบ คุณครูนำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น เศษสิบสี่ส่วนสิบห้าค่ะ ซึ่งเศษสิบสี่ส่วนสิบห้า มีเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว นั่นคือเศษสิบสี่ส่วนสิบห้า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษยี่สิบแปดส่วนสามสิบค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ สามสิบเอ็ด ตรวจสอบความเข้าใจ ข้อหนึ่งทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หนึ่ง เศษยี่สิบสี่ส่วนห้าสิบหก คุณครูนำแปดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ซึ่งจะได้เป็น ยี่สิบสี่ หารด้วยแปดนะคะ ท่องสูตรคูณแม่แปดค่ะ แปดคูณอะไรเอ่ยได้ยี่สิบสี่ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ หารด้วยแปดเท่ากับ สาม ค่ะ ต่อมาให้นักเรียนนำ ห้าสิบหก หารด้วยแปดนะคะ ดูที่สูตรคูณแม่แปด แปดคูณอะไรได้ห้าสิบหก แปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหก เพราะฉะนั้น ห้าสิบหก หารด้วยแปดก็เท่ากับเจ็ดค่ะ นั่นคือจะได้เป็นเศษสามส่วนเจ็ด ตอบ เศษสามส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษยี่สิบสี่ส่วนห้าสิบหกค่ะ ต่อมาให้นักเรียนดูข้อที่สองนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อหนึ่งย่อย เศษสิบสองส่วนยี่สิบเท่ากับ คุณครูนำสี่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สิบสองหารด้วยสี่เท่ากับ ดูที่สูตรคูณแม่สี่นะคะ สี่คูณสามได้สิบสอง เพราะฉะนั้น สิบสองหารด้วยสี่เท่ากับสามค่ะ ต่อมาพิจารณาตัวส่วนนะคะ ยี่สิบหารด้วยสี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบหารด้วยสี่เท่ากับห้าค่ะ นั่นคือเศษสิบสองส่วนยี่สิบทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษสามส่วนห้าค่ะ ต่อมาคุณครูให้นักเรียนดูนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ มีวิธีการทำเศษสี่สิบห้าส่วนหกสิบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อย่างไร คุณครูนำสิบห้ามาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สี่สิบห้าหารด้วยสิบห้าเท่ากับ สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้า เพราะฉะนั้น สี่สิบห้าหารสิบห้าเท่ากับสามค่ะ หกสิบหารด้วยสิบห้า สิบห้าคูณสี่เท่ากับหกสิบ เพราะฉะนั้น หกสิบ หารด้วย สิบห้า เท่ากับ สี่ ค่ะ นั่นคือเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ เท่ากับเศษ สามส่วนสี่ ซึ่งเศษ สามส่วนสี่ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ มีวิธีการทำเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยนำ สิบห้า มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ สี่สิบห้า ส่วน หกสิบ เท่ากับเศษ สามส่วนสี่ ค่ะ